สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายนนะครับ พามาพบเจ้าเพลิงนิลตัวพี่นะครับตัวนี้ เชื่องๆ นะครับ วัวใต้ผสมวัวแดงนะครับ เลือดวัวแดง 25% เลือดวัวใต้ 75 นะครับ เชิงชนดีครับ ทางก็ได้ ปลายก็ดีนะครับ หล่อๆ สวยๆ นะครับตัวนี้ ไซส์กำลังมีคู่ชนเลยนะครับ ไม่ใหญ่มากเกินไป ไม่เล็กเกินไป กินเก่งนะครับ เลี้ยงง่าย